แม็กไกวร์ยังไม่ย้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัดข้อเสนอถึง 5 ทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกและเซเรียอา จากกองหลังที่เคยโดนปลดจากกัปตันทีม วันนี้เขากำลังจะได้สัญญาใหม่และมีบทบาทสำคัญในยุคของกุนซือใหม่รูเบนอาโมริม เกิดอะไรขึ้นยูไนเต็ดคิดอะไร และอนาคตของแม็กไกวร์จะเป็นยังไงต่อไป ไปติดตามกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริง ห้ามพลาด วันนี้เรามีเรื่องที่แฟนปีศาจแดงอาจจะมีทั้งงงและเฮไปพร้อมกัน เพราะล่าสุดแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงไม่ย้ายทีม นี่คือข่าวล่าสุดที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนบอลทั่วโลก อดีตกัปตันทีมที่เคยถูกวิจารณ์หนัก กลับกลายเป็นคนที่กุนซือใหม่ ให้ความไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่ง ตามรายงานจากสื่อใหญ่อย่าง Daily Mail Manchester United ได้รับข้อเสนอจากถึง 5 สโมสรที่อยากได้ตัว Harry Maguire ไปร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ 3 ทีมจากพรีเมียร์ลีก เช่น West Ham Everton และอีกทีมที่ไม่เปิดเผยชื่อ 2 ทีมจากเซเรียอาที่มีข่าวว่าเป็นยูเวนตุสและอินเตอร์มิลาน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ทุกข้อเสนอถูกปฏิเสธหมด โดยบอร์ดบริหารของปีศาจแดง ยูไนเต็ดมองว่าแม็กไกวร์ยังมีประโยชน์ และเป็นหนึ่งในกองหลังที่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ รูเบนอาโมริม อาโมริมเองก็เคยพูดชัดในช่วงพรีซีซั่นว่า เขาให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของแม็กไกวร์โดยเฉพาะในระบบแผงหลัง 3 คน ที่ต้องการเซนเตอร์ที่อ่านเกมดี ไม่ใช่แค่สปีดไว และถึงแม้ว่าแม็กไกวร์จะเหลือสัญญาอีกแค่ 1 ปี พร้อมค่าเหนื่อยระดับสูงถึง 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่เขายังไม่ได้แสดงท่าทีต้องการย้ายทีมเลยครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าแม็กไกวร์ต้องการอยู่กับทีมต่อ และพร้อมจะพิจารณาต่อสัญญาใหม่ ถ้าทีมยังเชื่อมั่นในตัวเขา นี่คือจุดเปลี่ยนของนักเตะที่เคยเกือบถูกขายทิ้ง แต่วันนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวหลักที่แมนยูไนเต็ดไม่อยากเสีย แม้จะอายุ 32 ปีแล้วก็ตาม
แม้ตอนนี้จะยังไม่มีการเปิดโต๊ะเจรจาเรื่องสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่จากข้อมูลล่าสุดที่หลุดออกมา ดูเหมือนว่าแม็กไกวร์เองก็ไม่ได้คิดจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน มีรายงานจากแหล่งข่าวภายในระบุว่าตัวนักเตะรู้สึกว่าเขายังสามารถช่วยทีมได้ และต้องการพิสูจน์ตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม และนี่คือประเด็นสำคัญครับ ถ้ายูไนเต็ดไม่สามารถตกลงต่อสัญญาใหม่กับแม็กไกวร์ได้ภายในสิ้นปีนี้ ตั้งแต่เดือนมกราคม 2026 เป็นต้นไป สโมสรจากต่างแดนจะสามารถเจรจาล่วงหน้าได้ทันทีตามกฎบอสแมน ซึ่งนั่นอาจหมายถึงยูไนเต็ดอาจต้องเสียแม็กไกวร์ไปแบบฟรีๆ หลังจบฤดูกาล แล้วใครกำลังจับตามองเขาอยู่บ้าง จากตุรกี เฟเนบาเช่ เบซิกตัส และกาลาตาซาราย จากฝรั่งเศสโมนาโก และโอลิมปิกมาร์เซย ทั้งหมดนี้กำลังเฝ้ารอดูสถานการณ์แบบใกล้ชิดครับ เพราะถ้าดีลไม่คืบหน้า พวกเขาพร้อมยื่นข้อเสนอทันทีในเดือนมกราคม แม็กไกวร์อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทุกทีม แต่ในฐานะกองหลังมีประสบการณ์ระดับพรีเมียร์ลีกบวกบอลยุโรป และกำลังจะหมดสัญญา นี่แหละครับคือดีลที่คุ้มค่าสำหรับหลายทีม และอย่าลืมว่าในฤดูกาลที่แล้วเขาเพิ่งคืนฟอร์มกลับมาได้ดีมาก จากที่เคยจะโดนขาย กลับกลายเป็นคนที่อาโมริมเรียกใช้งานบ่อยที่สุดในแนวรับ
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์กลายเป็นนักเตะที่ถูกแฟนบอลวิจารณ์หนักที่สุดคนหนึ่งในทีมแมนยูไนเต็ด จากค่าตัวระดับสถิติโลกสำหรับกองหลัง 80 ล้านปอนด์เขากลับถูกล้อถูกแซวและที่แย่ที่สุด เกือบถูกโละทิ้ง ตอนนั้นเวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอราว 30 ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดตอบตกลงกันด้วยซ้ำแต่ดีลก็ล่มไป เพราะแม็กไกวร์ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ เขาถูกเอริกเทนฮากปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมอย่างเป็นทางการ จุดนั้นหลายคนคิดว่าจบแล้วสำหรับเขาในโรงละครแห่งความฝัน แต่ใครจะเชื่อว่าฤดูกาลล่าสุดเขากลับมายืนตัวจริงได้อีกครั้ง ในช่วงที่กองหลังตัวหลักบาดเจ็บ แม็กไกวร์คือคนที่ลงไปทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และหลายแมตช์ เขาก็เล่นได้ดีจนแฟนบอลต้องปรบมือให้ จากตัวตลกในโลกโซเชียล สู่การกลับมาในฐานะนักเตะมืออาชีพที่ไม่เคยยอมแพ้ นี่คืออีกด้านของแม็กไกวร์ที่หลายคนอาจมองข้าม และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้รูเบนอาโมริมมองว่าเขายังมีค่า ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่ในห้องแต่งตัว และในหัวใจของทีม
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าทำไมแมนยูไนเต็ดถึงไม่ปล่อยแม็กไกวร์ไปทั้งที่อายุ 32 ปีแล้วค่าเหนื่อยก็สูง แถมยังเหลือสัญญาแค่ปีเดียว ถ้าเรามองลึกๆ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มการเล่นครับ แต่เป็นเรื่องของบทบาทและความมั่นคงของทีมมากกว่า ตอนนี้รูเบนอาโมริมกำลังสร้างทีมใหม่ในยุคของตัวเอง และสิ่งที่เขาต้องการอย่างมาก คือคนที่ไว้ใจได้ในแนวรับ แม็กไกวร์อาจไม่ใช่กองหลังที่เร็วที่สุด หรือเล่นบอลกับเท้าได้ดีที่สุด แต่เขามีประสบการณ์ความนิ่งและการยืนตำแหน่ง ที่อาโมริมอาจเห็นว่าเหมาะกับระบบของเขา อีกมุมหนึ่งก็คือในตลาดตอนนี้การหากองหลังที่ดีพอ แต่ไม่ต้องใช้เงินเยอะมันไม่ง่าย ดังนั้นการต่อสัญญาแม็กไกวร์อาจจะกลายเป็นทางเลือกที่คุ้มที่สุดสำหรับยูไนเต็ดก็ได้ และอย่าลืมว่าการที่เขาเคยตกต่ำมาก่อน แต่ยังกลับมาได้ มันส่งพลังใจให้กับนักเตะคนอื่นๆในทีมได้เหมือนกัน สุดท้ายผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แค่เกี่ยวกับตัวแม็กไกวร์แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าในโลกฟุตบอลไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าคุณไม่ยอมแพ้
จากกองหลังที่เคยจะโดนขาย วันนี้เขากลายเป็นคนที่แมนยูไนเต็ดไม่ยอมปล่อยและอาจได้สัญญาใหม่ในเร็วๆนี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าแม็กไกวร์ควรอยู่ต่อ หรือควรถูกปล่อยออกจากทีม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ เราอยากฟังความเห็นจากแฟนบอลทุกคน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณอัปเดตข่าวสารลูกหนังก่อนใครทุกวัน เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ